สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูไพโรธผาสวรร์อีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการสืบค้นรวบรวมและหาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับในบทนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับที่เราจะได้ศึกษากันนะครับเราค่อยๆดูกันไปนะครับเอาละครับเริ่มต้นด้วยคําถามชวนคิดเด็กๆลองดูคําถามต่อไปนี้นะครับเด็กๆเคยสืบค้นข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลหรือไม่ครับ เคยไหมลูกน่าจะเคยใช่ไหมครับนะแล้วในการสืบค้นข้อมูลนะครับเด็กๆสืบค้นจากแหล่งใดบ้างครับไปหามาจากไหนลูกจากอินเทอร์เน็ตห้องสมุดนะครับสถานที่จริงโอ้นี่เจ๋งมากเลยนะหรือว่าไปสอบถามจากบุคคลโดยตรงโอ้โหแสดงว่าเป็นข้อมูลที่ทะไมครับมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับแล้วแหล่งข้อมูลใดครับที่คิดว่าได้ข้อมูลที่รวดเร็วที่สุดครับแหล่งใดลูก จากอินเทอร์เน็ตใช่แล้วครับเพียงแต่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหรือถ้าเราอยู่ใกล้ผู้เชี่ยวชาญทำไมครับเราสามารถเดินไปสอบถามก็ได้โดยตรงเลยนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับแหล่งที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลมีอะไรบ้างครับที่เด็กพูดไปแล้วน่าจะยังไม่ครบนะลูกลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับอย่างแรกก็คือสถานที่จริงนะครับอย่างเช่นเราต้องการเรียนรู้ในเรื่องของอะไรครับการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับเราก็ทําไมครับ ไปยังสถานที่นั้นๆเลยนะครับเพื่อสํารวจข้อมูลหรือเก็บตัวอย่างข้อมูลนะครับมีที่ไหนอีกลูกในเรื่องของบุคคลอันนี้คือทําไมครับเราสามารถบล็อกยินหรือเดินไปหานะครับเพื่อที่จะสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามได้เลยนะครับแต่คุณจะต้องทําไมลูกเตรียมคําถามไว้ด้วยนะครับไม่ใช่เดินไปเพียงปากกาแล้วก็กระดาษนะครับเตรียมคําถามไปด้วยนะว่าจะถามในประเด็นอะไรบ้างนะครับอันนี้คือต้องใช้วิธีการอะไรครับที่เราบอกว่ารอบๆตัวหมายถึงอะไรลูกหมายถึงการสังเกตใช่ไหมครับ ด้วยการใช้สัมผัสทั้ง5้านะครับตาดูหูฟังนะครับแล้วทำไมครับบางครั้งก็ต้องมีการดมกลิ่นนะครับหรือบางครั้งก็ทำไมครับก็ต้องไปสัมผัสดูนะครับว่าเอ๊พืชบางชนิดเวลาเราไปโดนแล้วทำไมครับเขามีปฏิกิริยาบางอย่างใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้ภาษาทั้ง5นะครับในการที่จะสังเกตนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับระบบอินเทอร์เน็ตโอ้อันี้พวกเราคล่องกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอยู่ในชีวิตประจําวันอยู่แล้วนะครับ หอสมุดห้องสมุดหรือหอจดหมายเหตุอันนี้คุณครูไม่ค่อยพบเจอพวกเราในสถานที่เหล่านั้นเลยนะครับแสดงว่าเดี๋ยวนี้เราสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะได้ข้อมูลส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่บางส่วนยังคงต้องพึ่งพาสถานที่เก็บข้อมูลเหล่านี้อยู่นะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์นะครับบางครั้งเราสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้เห็นของจริงนะครับถ้าเราอยากเห็นของจริงนะครับอย่างเช่น เป็นอาวุธโบราณอันนี้ก็คือต้องไปที่ไหนลูกไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับจะได้ดูของจริงด้วยนะครับว่าลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรสีสันนะครับแล้วก็อะไรครับเนื้อของโลหะที่เราเห็นเขาวนี้จะได้เห็นด้วยตาของเราเองเลยนะครับชัดเจนเลยร้านหนังสือทั่วไปอ๋ออันนี้ก็คือเป็นวิทยาการใหม่ๆนะครับหรือเรื่องราวใหม่ๆนะครับในร้านหนังสือเนี่ยก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ใช่ไหมครับเราไปเปิดดูก่อนนะครับเล่มไหนถูกใจใช่ไหมครับซื้อกลับมาอ่านต่อได้เลยนะครับในห้องปฏิบัติการอันนีีี้้้้ตอออองงงเเกกกกก่่ยยววขขัับบะไรล การทดลองแน่เลยนะครับบางครั้งเรามีข้อสงสัยนะครับห้องทดลองของโรงเรียนเรานะครับก็พร้อมที่จะให้พวกเราทำไมครับคลายความสงสัยเหล่านั้นนะครับเข้าไปค้นคว้าเข้าไปทดลองลงมือทําด้วยตนเองแล้วจะพบกับคําตอบที่เราสงสัยอยู่นะครับในนิทรรศการนะครับอันเนี้ยจะมีผลงานนะครับของทำไมครับ ผู้เชี่ยวชาญหรืออาจจะเป็นของเพื่อนๆเราเองนะครับมานําเสนอนะครับผลการลงมือปฏิบัติการของเขานะครับเราจะได้พบเห็นอะไรครับความก้าวหน้าและผลงานที่ดีๆจากสถานที่เหล่านี้นะครับอุทยานนะครับหรืออะไรครับสถานที่การเรียนรู้ทางธรรมชาตินะครับอันนี้เราต้องไปสัมผัสด้วยตัวเราเองนะครับเพราะว่าถ้าดูจากคลิปวิดีโอบางครั้งเราไม่ได้รับรู้นะครับสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านั้นจริงๆ นะครับเพราะนั้นต้องพาตัวเราเองไปนะครับเป็นังไงบ้างครับเด็กๆคราวนี้นํามาสู่คําถามนะครับคุณครูมีคําถามก็คือถ้าเด็กๆต้องการรวบรวมนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งกายแต่เป็นการแต่งกายที่ทําไมครับตามประเพณีของชาวบ้านนะครับเด็กๆจะเลือกแหล่งเรียนรู้ประเภทใดครับและเพราะเหตุใดครับการแต่งกายนะเราควรจะไปหาจากไหนลูกเอจากไหนดีนะพึ่งพาอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวได้ไหม แหล่งที่ดีที่สุดคือไปสอบถามจากชาวบ้านเลยนะครับที่เขามีวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกายนะครับตามประเพณีต่างๆนะครับเราจะได้พบเห็นชุดเสื้อผ้าต่างๆนะครับที่ชาวทำไมลูกใช้งานจริงๆด้วยนะครับนะแล้วก็จะได้สอบถามด้วยนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาถักทอขึ้นมานะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับมีวิวัฒนาการอย่างไรบางครั้ง เราจะได้เห็นชุดต่างๆนะครับที่เขาเก็บสะสมไว้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะถูกที่สุดเลยนะครับอีกเส้นหนึ่งคำถามนะลูกถ้าเราต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณน,นะครับแล้วต้องการเห็นของจริงด้วยนะครับควรจะไปศึกษาจากแหล่งการเรียนรู้ใดครับเพราะเหตุใดลูกเอ๊ะเหมือนเราจะได้พูดคุยประเด็นนี้ไปแล้วใช่ไหมยังจําได้ไหมไปที่ไหนครับไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับเพราะสถานที่เหล่านั้นทำไมครับจัดเก็บ ของจริงไว้นะครับเตรียมพร้อมให้พวกเราทำไมลูกไปศึกษาเรียนรู้นะครับพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเขาสามารถอธิบายให้ความรู้เราเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับอาวุธเหล่านั้นได้ด้วยนะครับแล้วคราวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับเราคงคุ้นชินกับการเข้าไปทำไมลูกเปิด Search En g i n e นะครับหรือว่า Google Search ขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะศึกษานะครับในประเด็นต่างๆนะครับที่ได้รับมาอย่างเช่น ทำการบ้านทำรายงานนะครับเอแต่ว่าการใช้ Google นั้นนอกจากจะพิมพ์คำค้นเข้าไปยังมีเทคนิคอย่างอื่นอีกไหมนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับการสืบค้นโดยใช้ Google นะครับปกติแล้วคำค้นนะครับเราไม่ต้องพิมพ์คำว่า AN d หรือและนะครับเพราะว่าอะไรครับเขารู้โดยอัตโนมัตินะครับเราเพียงแต่พิมพ์คำค้นที่เราต้องการถ้ามี2คําก็พิมพ์คําแรกเว้นวรรคแล้วก็ต่อด้วยคําที่2นะครับหรือทำไมครับ ถ้ากรณีที่ต้องการทั้ง2คํคำนะครับหรือคําใดคําหนึ่งนะครับก็ให้พิมพ์คําว่า or นะครับขั้นกลางไว้นะครับเขาจะทราบได้ทันทีว่าอ๋อเราต้องการใช้คําค้นไหนครับไม่ด้านหน้าก็ด้านหลังใช่ไหมครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้ถ้าเป็นคําที่ในประโยคภาษาอังกฤษที่เราพบบ่อยๆเราไม่จําเป็นที่จะต้องทำไมลูกพิมพ์ลงไปนะครับเพราะอะไรครับยังไง Google ก็ตัดคําเหล่านั้นออกจากคําค้นอยู่ดีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเฉพาะเจาะจงเลยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของอะไรครับชนิดของไฟล์นะครับหรือชนิดของเว็บไซต์เราอาจจะเลือกไปที่อะไรครับ advanced search นะครับอันนี้จะมีตัวเลือกต่างๆนะครับให้เราเลือกอย่างเฉพาะเจาะจงเลยนะครับเรามาดูกันต่อนะถ้าเกิดเป็นลักษณะของคำพ้องรูปนะครับเราอาจจะทำไมครับพิมพ์คำเหล่านั้นลงไปนะครับแล้วเดี๋ยว Google จะช่วยค้นหานะครับคำเหล่านั้นให้นะคราวนี้ เด็กๆลองพิมพ์คำาคนคำว่าอะไรเนี่ยรู้จักไหมครับคนนี้คือใครอีลอนมัสส์เปซเอกเกี่ยวข้องอะไรกันครับเขาเป็นเขาเป็น CEO ใช่ไหมครับบริษัทสเปซเอนี่เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับทรงดาวเทียมใช่ไหมครับขึ้นสู่อวกาศนะครับสองคำเนี้ยเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับอีลอนมัสก็คือเป็นชื่อของบุคคลนะครับส่วนสเปซเอเป็นชื่อของบริษัท เรามาดูซิว่าถ้าเราค้นคํานี้เราจะพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างไรบ้างนะครับเด็กๆลองพิมพ์เข้าในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์ลงไปเลยนะครับดูซิว่าคําค้นที่ปรากฏขึ้นมานั้นคล้ายๆกันหรือไม่นะครับลองดูนะของครูจะขึ้นแบบนี้นะลูกโอ้อันนี้เป็นอะไรครับขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ก่อนนะครับแถมด้านขวามือนะครับมีหน้าตานะครับของ ชื่อ CEO ของบริษัทที่เราสืบค้นนะครับปรากฏขึ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ต่างๆนะครับที่เชื่อมโยงนะครับกับคําค้นของเรานะครับเอาละครับคราวนี้เราลองมาคําค้นถัดไปนะครับถ้าคุณครูต้องการสร้างโมเดลขึ้นมานะครับโมเดลก็คือเป็นอะไรครับโมเดลจากเครื่องพิมพ์3มิตินะครับหรือว่า 3D printer นะครับเออยากจะค้นหาคําเหล่านี้นะครับต้องพิมพ์คาอะไรลงไปดี ถ้าคุณครูพิมพ์คำว่า 3D printer or เส้นพลาสติกความหมายน่าจะเป็นอะไรครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ 3D printer หรือหรืออะไรครับหรือเส้นพลาสติกนะครับที่เรานำมาฉีดขึ้นรูปโมเดลนั่นเองนะครับเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพิมพ์คำนี้ลงไปแล้วกด enter จะเกิดอะไรขึ้นลูกก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับทั้งสสิ่ง นะครับในรูปจะเห็นว่าคําค้นส่วนใหญ่นะครับเขาจะมุ่งไปสู่ที่ที่เส้นพลาสติกนะครับที่เรานํามาขึ้นรูปโมเดลนะครับมีหลากหลายสีหลากหลายชนิดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการใช้งานโมเดลนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับเราอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจากอะไรครับจากผลที่ได้จากคําค้นเหล่านี้นะครับเอาละครับเราลองมาสืบค้นกันต่อนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าคําค้นของเรานั้นเป็นลักษณะของประโยค เราจะทำยังไงดีเพราะว่าอะไรครับ Google นั้นไม่มีอะไรครับไม่มีคำว่า AN d ไม่มีคำว่าอนะครับในประโยคใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเราจะบอกว่าให้ค้นทั้งประโยคเลยทำยังไงครับก็ใช้เครื่องหมายเครื่องหมายคำพูดนะครับนะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายคำพูดตามด้วยวลีหรือประโยคของเรานะครับแล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูดนะครับเขาก็จะทำไมครับสืบค้นทั้งประโยคเลยนะครับไม่ได้เป็นคำๆแล้วนะ แล้วคราวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องการสืบค้นข้อมูลที่เป็นภาษาต่างๆทำยังไงดีครับสืบค้นเสร็จแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศสเราเไม่ได้เก่งภาษาฝรั่งเศสด้วยนะทำยังไงดีก็ทำไมครับกำหนดให้เขาแปลนะครับแปลข้อมูลจากเว็บไซต์นั้นๆให้เป็นภาษาที่เราต้องการได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษนะครับแล้วหลังจากที่ทำไมครับสืบค้นเสร็จแล้วนะครับบางครั้งก็จะได้นะรครับเว็บไซต์ที่มีข้อมูล คล้ายคลึงกันนะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับว่าข้อมูลเหล่านั้นตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับมาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการระบุเจาะจงไปเลยว่าสืบค้นเฉพาะในเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับเราก็สามารถทําไมครับระบุได้นะครับโดยเติมคําว่าลิงก์แล้วก็ตามด้วยอะไรครับเครื่องหมายโคลอนแล้วก็ตามไปชื่อเว็บไซต์หรือลิงก์นะครับที่เราต้องการเจาะจงลงไปเลยนะครับลองมาดูกันต่อนะลูก โอ้เทคนิคในการใช้ Google Search ที่มีเยอะทีเดียวนะครับคราวนี้เมื่อกี้ระบุเป็นลิงก์ใช่ไหมครับคราวนี้ระบุเป็นเว็บไซต์เลยนะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับพิมพ์มาไรครับคำว่าไซต์แล้วก็ตามด้วยโคลอนนะครับแล้วก็ตามด้วย URL นะครับหรือเว็บไซต์ที่เราต้องการจะเจาะจงนะครับว่าค้นหาเฉพาะในไซต์นี้เท่านั้นนะอย่าไปค้นหาภายนอกนะครับคราวนี้นะครับเราต้องการค้นหาแบบเร่งด่วนเกิดอะไรขึ้นครับ จะมีคําว่า I'm feeling lucky หมายความว่าอะไรครับเป็นข้อมูลที่น่าจะเจาะจงตรงกับคําค้นของเรามากที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็คือเราคลิกไปกน่าจะได้ข้อมูลที่ทำไมลูกตรงตามที่เราต้องการนะครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาในเรื่องของการเดินทางเราก็ต้องสืบค้นในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของแผนที่ใช่ไหมลูกก็ต้องเจาะจงลงไปนิดนึงนะครับว่าเราต้องการค้นข้อมูลที่เป็นลักษณะของแผนที่นะครับ คราวนี้เซฟเซิร์ชคืออะไรครับจะทําการกรองข้อมูลที่จะไปครับไม่เหมาะไม่ควรออกไปนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆใช้คอมพิวเตอร์นะครับหรือโทรศัพท์ม,มือถือนั้นร่วมกับน้องๆตัวเล็กๆบางครั้งนะครับคําค้นบางคําเวลาคลิกเข้าไปแล้วอาจจะเจอคําค้นที่ไม่เหมาะสมเราสามารถตั้งค่านี้ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องๆของเรานั่นเองนะครับคราวนี้ลองมาดูสิว่า ถ้าเราพิมพ์คำคนนี้ลงไปแล้วจะได้ข้อมูลอะไรกลับมาครับคำว่าระบบน้ำบวกด้วยสปริงเกอร์นะครับบวกด้วยอุปกรณ์ก็คือต้องทําไมครับต้องมีทั้ง3สิ่งนี้นะครับในข้อมูลที่เราสืบค้นอยู่นะครับลองดูซิได้เป็นข้อมูลอะไรครับเป็นในเรื่องของหลักการเดินระบบน้ําเพื่อการเกษตรใช่ไหมครเพราะว่าสปริงเกอร์นะครับระบบน้ําเกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลดน้ำต้นไม้นั่นเอง นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับเขาก็จะสืบค้นมาให้นะครับคราวนี้ถ้าค,คุณครูพิมพ์คําว่า Apple แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบและคําว่าฟ r ุ i แอปเปิก็คือผลไม้ใช่ไหมครับก็คือผล Apple ินั่นเองนะครับเอ๊แต่ตามด้วยเครื่องหมายลบแล้วก็คำว่าฟ i ุ f ฟ u ุ t ก็คือผลไม้ใช่ไหมแต่มีลบอยู่ข้างหน้าความหมายคืออะไรครับใครตอบได้ไหมความหมายคือต้องการค้นหาคําว่าแอปเปแต่เป็นแอปเปที่ ไม่ใช่ผลไม้อ้าวแอปเปิลที่ไม่ใช่ผลไม้อย่างเช่นอะไรครับโทรศัพท์มือถือของเราบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ก็คือบริษัท Apple ใช่ไหมครับซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเจาะจงว่าต้องการสืบค้นข้อมูลของบริษัท Apple เราก็สามารถพิมพ์คํานี้ลงไปได้นะครับแต่ถ้าเราพิมพ์คําว่าแ p ปเปิลเฉยสิ่งที่เราจะพบก็คือ ผล,ลไม้ที่เป็นแอปเปลปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะทําไมครับไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นชื่อของบริษัทนะครับแล้วเขารู้เลยว่าเราสืบค้นจากประเทศไทยรายการแรกก็จึงเป็นอะไรครับเป็นบริษัทแอปเปประเทศไทยนะครับเอาละครับคราวนี้คุณครูมีคําถามนะครับให้พวกเราท้าทายกันนิดนึงนะครับคุณครูต้องการค้นหาเกี่ยวกับผล,ลไม้ยกเว้นกล้วย ต้องใช้เทคนิคการสืบค้นแบบไหนครับคล้ายๆกับการสืบค้นบริษัทเมื่อสักครู่นี้เลยเอ๊ทำยังไงดีนะคำแรกต้องเป็นคำว่าอะไรครับดูในโจทย์ดีๆนะคำแรกเกี่ยวข้องกับผลไม้เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า Fruit หรือว่าบ a n a น่ครับต้องเป็นต้องเป็นฟรุตใช่ไหมครับโอ้มี3ข้อเนี่ยข้อไหนดีครับข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกแต่ไม่ต้องการกล้วย ไม่ต้องการก็คือขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายลบโอ้ยมีข้อหนึ่งกับข้อสามข้อไหนถูกครับข้อข้อที่สามครับเพราะว่าต้องมีมีเว้นวรรคด้วยนะครับต้องกดสเปซบาร์ก่อนนะนะครับจึงจะได้คำค้นที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับเอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเวลาเราไปสืบค้นข้อมูลนะครับไม่ว่าจะจากแหล่งข้อมูลใดก็ตามเราจะทําการบันทึกสิ่งที่เราสืบค้นได้นะครับลงในอุปกรณ์อะไรบ้างครับ อุปกรณ์พื้นฐานเลยก็คือกระดาษแล้วก็สมุดใช่ไหมครับหรือว่าเครื่องเขียนเนาะนะครับเราเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับแต่กรณีที่เราไปสัมภาษณ์บุคคลล่ะครับเราจะจดทันไหมลูกจดสิ่งที่เขาพูดทันไหมหรือบางครั้งเขาชี้ไปยังสิ่งที่อยู่รอบข้างเราทํายังไงดีลูกลเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยใช่ไหมครับอย่างเช่นมีกล้องนะครับมีโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์บันทึกเสียง นะครับเพื่อทําไมครับจะได้บันทึกเสียงเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทํากันบ้านในภายหลังนะครับสิ่งต่างๆนะครับที่เราทําการบันทึกไว้เพื่อไม่ให้สูญหายนะครับเราก็มีช่องทางในการจัดเก็บไว้ใช่ไหมครับนั่นก็คือคลาวนะครับจัดเก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะครับในเมลนะครับหรือในไลน์ก็ได้นะครับช่องทางใดๆก็ได้นะครับเวลากลับมาทำไมครับจะได้กลับมาถอดเทปหรือกลับมาจัดทำเป็นรายงานต่อไปนะครับ คราวนี้เรามีโปรแกรมนะครับหรือแอปพลิเคชันนะครับในการที่จะช่วยในการจัดเก็บหรือบันทึกข้อมูลเหล่านั้นไหมครับเด็กๆพอเคยใช้ไหมลูกมีใครเคยใช้ตัวไหนบ้างครับยกตัวอย่างให้หน่อยมีอะไรลูกโอ้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยใช่ไหมครับก็คือใช้อะไรลูกใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเวลาเราพบเว็บไซต์ที่เราต้องการเราทํายังไงครับคลิกไปที่บุ๊กมาร์กนะครับก็คือจัดเก็บไว้ก่อน นะเดี๋ยวว่าเปิดดูในภายหลังได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกลูกใช่เลยครับโอ้อันนี้คุณคุมไม่คุ้นเลยอะอะไรครับซิมบารูคืออะไรลูกเป็นเว็บไซต์นะครับที่ช่วยจัดการลิงก์ต่างๆนะครับเพราะว่าสิ่งแรกที่เราทําก็คือเราผ่านอันลูกผ่านเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับอย่างเช่นใน Chrome เวลาบุ๊กมาร์กไว้ก็จะบุ๊กมาร์กใน Chrome นะครับใน Safari หรือว่าใน Microsoft e d g ชใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นซิมบารูคือทําไมลูกสามารถจัดการลิงก์เหล่านั้นได้นะครับไม่ว่าเราจะเปิดโดยเบราว์เซอร์ตัวไหน นะครับนี่ไหมครับเครื่องมือต่างๆอันนี้เป็นอะไรลูก Microsoft Office 365 <S <S ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอกสารสร้างรายงานนะครับหรือไฟล์นำเสนอนะครับซึ่งใช้งานได้บนเบราว์เซอร์ออนไลน์เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ในแท็บเล็ตหรือบนสมาร์ทโฟนนะครับใช้ได้หลากหลายอุปกรณ์ทีเดียวนะครับโอ้โกรณีถ้า ใครเคยใช้ตัวนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ padlet.com นะครับเราสามารถทำไมครับทำเหมือนกับเป็นกระดาษโพสต์อิดนะครับไปแปะอย่างลิงก์ที่เราสร้างขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะโน้ตเรื่องอะไรไว้นะครับเราก็สามารถแปะไว้เป็นเหมือนกระดาษเลยนะแปะไว้แล้ทำไมครับสามารถย้ายตำแหน่งต่างๆได้จัดเรียงตามความต้องการของเราเองนะครับคราวนี้นะครับกรณีที่เราต้องการเขียนแผนภูมินะครับหรือว่า m i n d m a p p i n g นะครับมีเครื่องมืออะไรบ้าง นะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราสรุปนะครับความเชื่อมโยงของข้อมูลเนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะของแผนภาพใช่ไหมลูกถ้าเราเขียนในกระดาษก็ต้องทําไมครับเขียนไม่สวยก็ต้องลบใช่ไหมครับเขียนใหม่แต่บางคนมีเครื่องมือก็คือเป็น iPad แต่ก็ราคาแพงเนาะพวกเราคงไม่ได้มีทุกคนนะลูกนะครับคราวนี้มีเครื่องมืออย่างอื่นไหมที่จะช่วยจัดการในเรื่องเหล่านี้มีไหมลูกมีใช่ไหมคืออะไรครับตัวแรกคืออะไรเนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ การจัดเก็บข้อมูลซึ่งเวลาเราจัดเก็บข้อมูลเนี่ยความเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆก่อนที่เราจะนํามาวาดเป็นลักษณะของไม้แมพหรือแผนภาพความคิดนะครับความเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆนะครับจะมีการเชื่อมโยงกันอยู่ลักษณะแบบไหนครับบางครั้งก็จะเป็นเหมือนตัวแปรต้นใช่ไหมครับถ้ามีสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันแบบไหนครับแปรผ่านการโดยตรงนะครับหรือทาไมครับถ้ามีสิ่งนี้1ชิ้น ก็จะเกิดผลสิ่งนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับเราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ one to one นะครับแต่ถ้ามีหนึ่งเหตุก่อให้เกิดผลหลายๆอย่างนะครับเราเรียกว่าเป็น one to many นะครับแต่บางครั้งเป็นลักษณะของข้อสรุปก็คือหากมีหลายๆปัจจัยส่งผลให้เกิดผลลัพธ์เพียงผลลัพธ์เดียวเราเรียกว่าเป็น many to one นะครับเพราะนั้นเวลาเราเขียนลักษณะของแผนภาพในการเชื่อมโยงนะครับ ต้องดูความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วยนะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของปัจจัยภายนอกบ้างนะครับเอ๊ะปัจจัยภายนอกเนี่ยมีส่วนอย่างไรครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของข้อมูลอันนี้คือเรามองในเรื่องของอะไรครับผลกระทบแต่เป็นทางอ้อมนะครับลักษณะของผลกระทบทางอ้อมเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับนั่นก็คือมีแบบ one to one one to many แล้วก็ many to one นะครับเพราะนั้นเวลาเรานำมาเขียนนะครับต้องดูเส้นในการเชื่อมโยงด้วยนะ อะไรเป็นผลเนี่ยจะต้องอยู่อะไรครับต้นลูกศรใช่ไหมครับอะไรที่เป็นผลลัพธ์ต้องอยู่ที่ปลายลูกศรนะครับจะได้เห็นแล้วทําไมครับสามารถเข้าใจแผนภาพได้อย่างทันท่วงทีนะครับคราวนี้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่นํามาใช้มีอะไรบ้างครับเมื่อกี้คุณครูถามไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมเด็กๆน่าจะได้คําตอบเลยใช่ไหมลูกมาดูเลยครับตัวแรกก็คืออะไรเนี่ย wise mapping นะครับเอาไว้ทําอะไรครับเอาไว้สําหรับเขียนเป็นแผนภูมินะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มได้นะครับอันนี้เหมาะสําหรับการทํางานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับเพราะนั้นเวลาคลุณครูมอบหมายงานให้พวกเรานะครับอย่างเช่นบอกว่าเด็กๆแบ่งกลุ่มนะแล้วก็สร้างแผนภาพขึ้นมานะครับใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะลูกมีอะไรอีครับใครใครใช้ตัวไหนอีกตัวไหนลูกอันนี้เป็น www.dot.io นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นเว็บไซต์ที่มีเครื่องมือเกี่ยวกับการ การวาดนั่นเองแล้วข้อดีก็คือเขาเชื่อมโยงกับ Google Drive ด้วยนะครับเพราะฉนั้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นสามารถนําไปจัดเก็บใน Google Drive ได้นะครับแล้ว Google Drive เราสามารถทํำไมครับแชร์หรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเ,เราได้นะครับแถมกําหนดสิทธิ์ให้เพื่อนๆนนั้นเข้ามาดูหรือแก้ไขได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นอะไรลูกค่าครูค่าครูคืออะไรครับไว้สําหรับวาดแผนผังนะครับข้อดีก็คือเขามี เรียกว่าเป็นรูปแบบนะครับรูปแบบมาตรฐานที่เราหยิบยกนํามาใช้ได้เลยหรือเรารู้จักกันในานามของเทมเพลตนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเทมเพลตก็ทำไหลูกง่ายเลยนะครับเราต้องการผังที่เป็นลักษณะของทรีไดแกรมแผนผังของลากต้นไม้นะครับเราก็หยิบเทมเพลตมาใช้ได้นะครับมีเครื่องมือตัวอื่นอีกไหมหมดแล้วยังลูกที่พวกเราเคยใช้ตัวนี้คืออะไรครับกูมูกูมูนี่คือนําไว้สําหรับสร้างนะครับแผนภาพที่มีลักษณะความสัมพันธ์กัน อย่างอิสระนะครับพั้นใครที่ถนัดตัวไหนนะครับก็สามารถนํามาประยุกต์ใช้ในงานกลุ่มของเราได้นะลูกนะอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแต่อันนี้มีทั้งฟรีและเสียเงินนะครับนั่นก็คือ Microsoft VCO นะครับอันนี้มีทั้งเวอร์ชันที่จะ้าหนูต้องติดตั้งลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและเวอร์ชันที่อยู่ใน Microsoft Office 365นะครับเป็นยังไงบ้างครับการที่ได้มาซึ่งข้อมูลนะครับเรามีวิธีการสืบค้น จากแหล่งต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของ Search En g i n e ทั้งในเรื่องของอะไรครับแหล่งการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือเป็นสถานที่นะครับแต่หลังจากที่เราสืบค้นข้อมูลเหล่านั้นแล้วอย่าลืมหาวิธีการบันทึกที่เหมาะที่ควรนะครับแล้วก็นํามาสร้างเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมนะครับให้พวกเราได้ลงมือทําเป็นเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมอา้าวดูนะครับมีเครื่องมือที่หลากหลายเลยนะครับ ให้พวกเราสืบค้นข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับปัญหาในโรงเรียนหรือในชุมชนของเราเองก็ได้นะครับเลือกมาสักหนึ่งปัญหานะครับแล้วทําการวิเคราะห์นะครับสืบค้นข้อมูลแล้วมาเขียนความสัมพันธ์ของข้อมูลเหล่านั้นนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือเหล่านี้นะครับแล้วแต่ละกลุ่มนะครับให้ออกมานําเสนอผลงานนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับพร้อมกับให้เพื่อนๆนะครับแสดงความคิดเห็นว่าผลงานเหล่านั้นมีความสมบูรณ์เพียงใด นะครับอันไหนที่น่าสนใจก็สามารถชมเชยนะครับหรือให้ข้อเสนอแนะเพื่อนๆได้นะครับเพื่อที่จะปรับปรุงผลงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของประเด็นการสืบค้นข้อมูลนะครับแหล่งการเรียนรู้เครื่องมือและวิธีการสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือต่างๆนะครับแล้วเวลาทํางานกลุ่มนะครับเด็กๆอย่าลืมแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยนะครับนะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการทํางานกันให้ด้วยนะคราวนี้ หลังจากที่เด็กลงมือปฏิบัติมีประสบการณ์ดีอยู่แล้วนะครับเรามาประเมินคุณค่าของความรู้นะครับโดยนําเทคนิคต่างๆนะครับในการสืบคน้นในการใช้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับในการสร้างแผนภูมิความสัมพันธ์ของข้อมูลเอนําสิ่งเหล่านี้ไปส่งต่อให้ใครดีครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับหรือกับผู้ปกครองก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยสามารถนําไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทํางานหรือชีวิตจริงได้ นะครับเพื่อจะได้ใช้สําหรับการแก้ปัญหาต่างๆในหัวข้อในบทนี้นะครับยังมีอีกหลายหัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรนะครับมาติดตามในครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ